กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ผมคนเดิมเลยครับ BlueDiamond KO ซึ่งนี่จะมาเล่นเกม Minecraft ในเกมโหมด Hardcore อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาตะลุยเหมืองแล้วก็จะมาทำบ้านให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าทำฟาร์มกันนะครับผมโอเค เพื่อการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับผมส่วน วิธีการเล่นเกมนี้ก็ ไปดูจาก part แรกเลยนะครับผม โอเค ส่วนตอนนี้ก็ เราก็มีบ้านหลังย่อมๆแล้วนะแล้ว ตอนนอกกล้องผมก็มาขุดตรงนี้เล่นๆนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าได้ถ่านมาเยอะพอสมควรเลยนะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีคบเพลิงนะครับผม เราได้ถ่านมาแบบจำนวนมาก เลยนะครับผม เอาละ เราก็จะมาตะลุยเหมืองกันนะครับผม แล้วก็ เรามีเหล็กก้อนนึงใช่ไหม เราสามารถที่จะทำโล่ได้นะครับผม แต่ว่าเหล็กไปไหนอะ ผมได้เก็บเหล็กไว้ไหม ในหีบก็ไม่มี ผมเก็บเหล็กไว้ไหนนะ ขึ้นไปข้างบนก่อน ตรงนี้มันไม่มีอะไรนะครับผม มีแต่เจ้าถิ่นเนี่ย โอเค ฟ้าใกล้มืดจริงๆนะครับผม เอาล่ะได้เวลานอนนะผม แต่ก่อนนอนขอชำแหละหมูสักนิดนึงนะครับผม เฮ้ย เพื่อน ที่นี่ที่นอนของเรา ไปไหนก็ไป ชิว ไอ้วิลเลเจอร์เวนมาแย่งที่นอน แต่ก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ไม่เหงาครับผมเพื่อน อย่าออกจากบ้านนะเพื่อน เอ้ย เพื่อนอย่าออกจากบ้านไง ผมอยากหา นั่นไง ลาวีนตรงนั้น นั่นไง ลาวีน ไม่ใช่ลาวีนแล้วมันคืออะไรล่ะ ผมไปตรงที่ลาวีนเผื่อมันจะมีเหล็ก มีให้แค่ก้อนหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับผม เรา เอาเท่าที่มันจะมีนะครับผม อันนี้จะเป็น บ่อน้ำบนถ้ำ ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่า ผมไม่มีถังน้ำครับผม มาใช้เป็นประโยชน์โอ้โห เจ็บหน่อย ไม่เป็นไร เราจะเอาเหล็กนะครับผม โอ้ มีให้กี่ก้อนเนี่ย 2 ก้อนก็ยังดีนะเพื่อน ดีกว่าไม่ให้เราสักก้อนอะ อย่างน้อย2ก้อนมันก็ทำโล่ได้ เฮ้ย ตรงนั้นมีอีก ก็เจ็บเหมือนเดิม ดีนะสตีฟ เวลาถ้าเกิดสตีฟหิวอิ่มแล้วเลือดมันจะ refill ให้อะอย่างชอบเลยระบบเนี้ย นะครับผมมันจะทำให้เราแบบ จะได้แบบไม่ต้องไปหายา ไม่ต้องไปหาผ้าพันแผลหายาแก้ปวดหัวนะครับผมมีเหล็กอีกไหม แค่มีขนมขอร้องเถิด มีเหล็กอีกพีซ ตรงนี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่ครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดไปกูว่ากูเกมแน่นอนเลย อยากไปสำรวจมากท่านผู้ชม ลองสำรวจดูก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าเจ้าถิ่นมัน โอ้เหล็กตรงนั้น ขอเก็บหนะครับท่านผู้ชม ขอไปเก็บหน่อยนะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ประตู เมื่อกี้น่าจะเผยโยนประตูไป ตรงนี้หน่อย พีซ อย่าตก อย่ามี skeleton มายิงนะ กันตกก่อน กันตก เราต้องระวังครับผม เล่นโหมด hardcore กันตก โอเค ขุดเหล็กนะครับผม วันนี้เราจะได้เข้าสู่ยุคเหล็กกันอย่างเป็นทางการกันนะครับผม เอาละ ก็ขุดไปก่อน โอเค แล้วเราก็อยากลงข้างล่างกัน แต่ว่ากูจะเกมเปล่าวะ ถ้าเกม ว้าว this is a ทอง แต่นั่น เฮ้ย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  เกือบ แต่นั่น this is a skeleton ผมคิดว่าเดี๋ยว เมื่อกี้เกือบแล้วท่านผู้ชม เกือบล่วง เกือบล่วงแล้วครับท่าน ถ้าล่วงนี่คือจบเลย กูอาย กูอายเขาดืน ตาย hardcore ตั้งแต่ EP ที่ 2 ถ้าตาย EP 3 EP 4 ผมก็ไม่ค่อยแบบรู้สึกเฉยๆนะ แต่ว่า ตายตั้งแต่ EP 2 ไม่รู้สึกแปลกๆอะ นี่ไงบ้านของฉัน เอาละ ปิดประตูสักนิดนึง แล้วก็ ผมก็จะทำการเผาเหล็กนะ เผื่อคือเราต้องใช้ อ๋อ อ๋อ ลืมไป EP ที่แล้วผมเอาเหล็กมาเผาตรงนี้ น่าจะผมน่าจะเผลอไป น่าจะผมลืมไปว่า EP ที่แล้วเอาเหล็กมาเผาตัวนี้ โอเคเราก็ได้ โล่มานะครับผมสำหรับการป้องกันตัวเอง นะครับผม เย้นะครับ ป้องกันตัวเองได้ เผื่อเราเจอพงเจอเพชรเราก็จะได้แบบ ได้ของมา จะได้ของมาประดับตัวบ้างนะครับผม แล้วก็ เอาเหล็กมาอีกสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราก็จะทำถังน้ำนะครับผมในเหตุฉุกเฉินนะครับ ต้องทำถังน้ำด้วยในเหตุฉุกเฉินนะครับผม เอามาเหล็กอันนึงมา ที่เหลือ อาจจะทำไฟแช็กหรือไม่ก็กรรไกรก็ได้ นะครับ เอาถังน้ำมานะครับ ในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีที่เราต้องแบบ ลงเหวจริงๆนะครับผมเราก็ต้องใช้ถังน้ำนี่แหละครับผม แล้วก็เอาเหล็กมาอีกสักนิดนึงนะครับผมเผื่อ เอาไว้แบบเผื่อเราต้องใช้เหล็กนะครับผม แล้วก็ได้เวลา ลงเหมืองต่อนะครับผม เฮ้ย เราเจอถ้ำ
Oh my god!
ท่านผู้ชม
Wow!
เจอเหมืองฟะ โอ้ ความกระไรมาละ จะเจอเหมืองเดียวไม่ได้ผม เราต้องขุดด้วย เอ้ย เจอเหล็ก ด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม อ๋อโอเค กลางคืนแล้วเหรอ โอ้ โอ้สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวอุดตรงนี้ก่อน เอาล่ะ ทีนี้นายก็ออกไปไหนไม่ได้ละ ตอนนั้นคืนแล้วเหรอ ชิปหายแล้วมอนบางตัวน่าจะไม่ได้ละ เอา เพื่อน นายยิงได้ด้วยเหรอ เอาไปก่อนเพื่อนเราไปก่อน นายไม่สามารถมาได้ใช่ไหม เอาล่ะ ทีนี้นายก็ต้องติดอยู่ในบ้านแห่งนี้ เฮ้ย อย่าลงไปเพื่อน อย่าลงไป อย่าลงไป อย่าลงไปเพื่อน ไม่อนุญาต อย่าลงมา เข้าใจไหมอย่าดื้อ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าผมจะได้เพื่อนใหม่นะครับผม เอาล่ะ ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเพื่อนคนนี้ว่าอะไรดี เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าออกบ้านนี้ เนี่ยมันออกไม่ได้ท่านผู้ชม มันติดพรม หัวมันใหญ่เกิน มันติดพรม มันออกบ้านไม่ได้ เอาล่ะ ทีนี้นายก็จะชื่อว่าแจ็คสันแล้วนะ เอาล่ะ แจ็คสัน นอนเตียงไป เดี๋ยวจะไปหาแร่หาไม้มาตัด แจ็คสันอยู่ในนี้ไป เก็บพวกอุปกรณ์กัน พวกฟาร์มอะไรนี้เก็บไว้ก่อนในนี้ เฮ้ย เราเจอเพชรเอ้ยอย่า อย่า อย่าทำอะไร อย่าทำมันทำมันทำอะไร เจอเพชรเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเฟี้ยววะ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้
เออ ตายไปซะ เราเจอเพชรท่านผู้ชม อุ้ย ไม่เหมืองนี่มันดีจริงๆเลย เจอเพชรเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บนึง โคตรดีใจเจอเพชรแล้วแต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่าผมขออนุญาตสังหาร อี The Hulk พวกนี้ก่อน มันไม่ใช่ The Hulk หรอกแต่มันคือซอมบี้ผมรู้นะ เอาล่ะ เดี๋ยว ผมขอขุดเพชรกันนะ ขุดมาก็เจอเพชรเลย โอ้ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ขยายบ้าน หรืออาจจะไม่ได้ไปทำฟาร์ม แต่วันนี้ผมก็ได้เจอเพชรแล้วก็ได้ชุดเกราะเหล็กมาเซตมาทั้งเซตเลยนะ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ไปเลยครับผม bye พิว แล้วก็บ๊ายบายแจ็คสัน